สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับวันนี้คงต้องขอโทษขออภัยนะครับแม่ๆทุก ๆ ท่านนะครับ ที่ได้แจ้งไว้นะครับในไลฟ์สดนะครับ ว่าจะทำการไลฟ์ต่อนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็น เวลา5 โมงนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วนะครับ6 โมงนะครับ เนื่องจากนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ จึงไม่ได้ทำการไลฟ์นะครับ เพราะว่าบริเวณ ที่จะทำการไลฟ์นะครับ ไม่มีที่หลบฝนนะครับ หลบฝนนะครับ รวมทั้งช้างนะครับ รวมทั้งพ่อใหญ่ครับถึงแล้วก็ควานด้วยนะครับ ก็ไม่มี พื้นที่นะครับที่จะทำการไลฟ์นะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ จึงต้องขอโทษขออภัยนะครับแม่ๆทุก ๆ ท่านนะครับ ครับคืนนี้พ่อใหญ่ก็จะนอนบริเวณนี้นะครับ ถ้าฝนตกนะครับ ก็คงเปียกแฉะนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับ ก็ ต้องทนนะครับ ต้องทนก่อนนะครับ กว่าจะ สมทบคะแนนนะครับ สมทบทุนนะครับ เพื่อที่จะสร้างบ้านให้กับพ่อใหญ่ได้นะครับคงต้องเป็นหลังจากออกพรรษาไปแล้วนะครับ จึงจะเริ่มสร้างนะครับตอนนี้นะครับก็กำลังนะครับ สมทบ ทุนอยู่นะครับ สมทบทุน ครับวันนี้อาหารเย็นของพ่อใหญ่นะครับ ก็มีต้นสับปะรดนะครับแล้วก็อ้อยนะครับ มีต้นสับปะรดกับอ้อยด้วยนะครับ นี่นะครับ อ้อยนะครับ อ้อยนี้นะครับก็ได้มาจากนะครับ ได้มาจากคะแนนนะครับ คะแนนของแม่ๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่เมตตานะครับ ให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ครั้งก่อนที่กลับมาจากโรงพยาบาลนะครับ ที่ได้มาอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณสำหรับคะแนนนะครับ ซึ่งได้นำไปนะครับ ไปซื้ออาหารนะครับ ก็เป็นอ้อยนะครับ ทีแรกจะซื้อหญ้านะครับ พอดีนะครับ หาซื้อไม่ได้นะครับ แปลงหญ้านะครับค่อนข้างมีราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ จึงเลือกเป็นอ้อยนะครับ ก็ได้แปลงอ้อยนะครับ ก็สมกับราคานะครับที่ ซื้อนะครับ เพราะว่าเขตนี้บริเวณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีช้างนะครับพื้นที่ที่พ่อใหญ่อยู่นะครับ หมู่บ้านนี้นะครับ ไม่มีช้างครับ ก็มีพ่อใหญ่นะครับ กับแม่พุทธทรัพย์นะครับอยู่2เชือกนะครับ ตอนนี้นะครับ ส่วนมากก็จะมีชาวช้างนะครับควานช้างแถวบ้านตะกลางบ้านกระโพตะกลางนะครับ ก็มาหาซื้อหญ้านะครับ หาซื้อหญ้าซื้ออาหารให้ช้างนะครับ ก็มาหาถึงแถวนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางครั้งอาจจะเข้าไม่ถึงนะฮะอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับ ผมเป็นคนพื้นที่นะครับ จึงหาแปลงอ้อยได้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็มีแค่แปลงเดียวนะครับ มีแค่แปลงเดียวนะครับ ก็ได้ตัดมากินหลายวันแล้วนะครับ กินมาหลายวันแล้วนะแปลงอ้อยนะครับ ก็กินผสมกับ หญ้าบ้างนะครับ กับต้นกล้วยนะครับ กับต้นสับปะรดนะครับ แล้วก็รวมถึงอาหารนะครับ อาหารผลไม้นะครับ ที่แม่ๆนะครับเมตตาเข้ามานะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เมตตานะครับ เมตตาพ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ รวมถึงควาญนะครับ คะแนนสำหรับคะแนนที่ แม่ๆนะครับ เมตตาเข้ามานะครับ ที่ไปซื้อหญ้านะครับหรือซื้ออ้อยมาให้พ่อใหญ่ได้กินนะครับ ก็คง กิน ได้อีกนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็คงเกือบจะหมดแล้วนะครับ เกือบจะหมดแล้วนะครับ แปลงอ้อยนะครับ คงต้องนะครับ ต่อไปก็คงต้องหาแปลงใหม่อีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ แม่อ้อยนะครับ ที่ท่านนะครับ เมตตานะครับ คะแนนเข้ามานะครับ เป็นตะกร้าผลไม้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่อ้อยด้วยนะครับ ครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ซึ่ง จะทำการ ขายนะครับ ตะกร้าผลไม้นะครับ แต่ก็ต้องหยุดนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ ฝนตก รินๆมานะครับ จึงไม่กล้า เปิดกล้องนะครับ จึงไม่กล้าเปิดกล้องนะครับ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะครับ ยุงก็เยอะด้วยนะครับ ฝนตกแบบนี้นะครับ พื้นแฉะนะครับ แถวป่านะครับ อากาศชื้นนะครับ ยุงก็ชุกชุมนะครับ สงสารแต่พ่อใหญ่นะครับ ที่ต้องอยู่นะครับ อยู่เชือกเดียว ติดเพียงลำพังนะครับ กับ ฝนตกด้วยแฉะๆพื้นแฉะๆนะครับ ก็คงอีกไม่นานนะครับ คงอีกไม่นานนะครับ คงได้บ้านนะครับ คงได้บ้านให้พ่อใหญ่นะครับ คงอีกไม่นานนะครับ คงอีกไม่นาน ครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ก็มองพ่อใหญ่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ